สวัสดีค่ะพี่น้อง มาหาหน่อไม้หัวฝายอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ป้าบ่ได้ลงมาอัน สองสามอาทิตย์ เบิ่งน้ำขึ้นพี่น้อง เรือเขาเจ้าใส่สูไว้ บอกว่าทางผลก็ได้หาหน่อไม้พี่น้อง โอ้งต่ำภูทางมุนขนาด ตะกี้มีหมักแซวเด้อพี่น้องอยู่เลาะอันกลางหนอกกลางน้ำตะกี้ที่ข่อยพากันมากินกับหมู่เขา เรียนประถม น้ำแกงขึ้นลุยไปเอาตะกี้พากันไปกับหมู่เขาไอ้นก เขาคู่บอกคู่บี้เขานิดหน่อยพากันไปหา ม่วนม่วนคือว่าสมัยตะกี้ มาไอ้สอนหากุ้งหาอย่างหลายหลายเด้อพี่น้องนี่ ปลาตอง ใส่เบ็ดกุ้งเอาปลาตองตัวห้าฝ่ามือสองฝ่ามือนี่เดี๋ยวนี้ แต่สิพอมีพ่อได้กินอยู่พี่น้องมันมีฝ่ายประจำหมู่บ้าน ฝ่ายเขาเจ้าหาอยู่หากินหาได้เฉพาะหมู่บ้านที่ข่อยนะ พอได้กินอยู่น้ำหมอกน้ำไม้น้ำแมงก็ดีฝ่ายเนี่ยพาไผดูหาก็พอได้กินอยู่ เขาเจ้ามาไล่แซกอ้อมหนองนี่ไล่ปลาข้าวตะกี้ที่ข่อยมาลองเงียง ได้เป็นอัน กระตาผลเลยพี่น้อง ให้ได้เพื่อนสาวนั่งลงอัน นั่งย่าน <laughs> นั่งลงอย่างมาทางมุนมุนพี่น้อง หน้าฝนเขาจะเอาดินลงใหม่มันหลุดทางมุนทางอย่างไร เบิ่ง รถกี่ตุ่มข่อย ไปพี่น้องพาพี่น้องไปหาหน่อไม้น้ำกัน มองเก่าข่อยละ ไปบ่ไกล อันนี้พี่น้อง มันอยากเป็นเหี่ยวเบิดละค่ะถ้าว่าไปหาทางอื่นก็สิได้อยู่ถ้าเข้าไปทางในกว่านี้เนาะพี่เป็ดเนาะอันนี้หาลอกคู่ฝ่ายพี่น้อง
อ่าลูกกู้ฝ่ายผมพอพอได้แกง
พอได้แกงจักอัน
เอาเหนงเอาอย่างมันนั่นมันอยู่ได้หันนี่
เออเห็นดิเห็นดิ
มือยาวๆสาวเอาคนเด้อ
ห่วยค่อยๆสาวเลย <laughs> มอแม่
น้ำมาสั่นลูกพี่น้องเอ้ย
มอแม่นมักนุ่นนะคะใส่มาให้เบิ่งด้วย
หลายปีปีศาจ ไม่ได้มาเศร้าแบบนี้
ซาวเลยค่ะซาวโดยตรงเลยเนี่ยสวัสดีค่ะเนาะ
ก่อนหน้ากระเซ้าค่ะ
<laughs> นี่ค่ะสวัสดีพี่น้อง
เอาพี่น้องเด้อมาหาเอาแหนงมาไม่เมื่อแกง
แกงเที่ยงเนาะ
เออ
สวัสดีพี่เป๊ะ โอ้ย
เบิ่งพี่น้องเอ้ยหน่องามๆเออ
เนาะนออ่อนๆนี่แกงแซ่บนี่พาพา นี่มองเลยเนาะนะ
ตัวหนึ่งคือได้เนาะเอา
เอาบ่ได้
ไม่อยากยื้อเข้าไป
ตัวใดเอาได้ก็จังเอาพี่เป๊ะบ่ได้ก็บ่เอา
ยื้อเข้าไป ห้อยขีดขวดนั่งคนไร
<laughs>
อุปสรรคอะไรเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ยพุ่นน่ะยืนเทิงพุ่นน่ะมันเป็นเหี่ยวไปพี่น้องเอ้ยมันอยากหลาแล้ว
เออ เขาผมมีคอเกาะเนาะ
กระเชิญเพิ่นสิว่าเอาแต่เสียมมาเว้ากับเขา
นี่นี่เห็นไหมเดี๋ยว
ไป
เดี๋ยวพี่น้อง
ไปให้เพิ่นเบิ่ง
จะหาเอาเขาเขาก็หาเอาสำนี่เลยพี่น้อง
อันข่อยไปหามาเห็นหน่อไม้สุ่มกับลูกสาวกันข้าเจ้าเลยก็เอาเกี่ยวเกี่ยวข่อยกับลูกสาวได้แต่วังซ้ำ
ได้แต่นี้นี่ พูดนะ เนาะ เออเอาเอาไปได้ฮะก็เอา
เนี่ยเขาเอาอันใดเขาเอาได้เขาก็เอา
พี่น้องก็สิว่าโอ้ผมพากันหาหน่อไม้บ่เป็นพากันไปนะบ่แม่นบ่เป็นนี่พี่น้องมันโดนแล้วบ่ได้มาเฮ็ด เนาะ ถึงพันโดนจะมาเลยบัดนี้
ข่อยก็ข่อยก็อันนั้นอยู่พอได้อันนั้นอยู่ข่อยก็มาหาเรานี่เลยพี่น้องมองประจำข่อย
พี่น้องข้างในหู
มองประจำก็ได้หาป้าโอ้ย
พูดนะ เขามีแนวเกาะนะอ่อนนะ
ลืมเอาอัน
บ่เอาผ้ามันนั่นเฮ็ดให้
เอาเกี่ยวข่อยมาข่อยมีเกี่ยวอยู่ข่อยไม่ได้ต่อเอา โอ้พี่น้องเอ้ย บ่เสียดายเด้อ
พลาดโอกาสได้เลยตัวเฮานี่
ข่อยลืมเอาเกี่ยวมานำพี่น้องเกี่ยวแล้วก็มัดใส่ไม้อ่ะ
อืม
ยังพอมีดอกอ้อมฝายหน่อไม้ก็ดีถ้าสิไปหาไกลกว่านี้ก็พอมีเด้อพี่น้องพุ่นน่ะเทิงๆพุ่นน่ะพี่น้อง
แม่อืม
พุ่นน่ะแดงๆพุ่นน่ะ เห็นอยู่เนาะ น้ำก็ขึ้นขนาดค่ะ
เพิ่นมาหาหยังก็อันน่ะ
ใส่ตั้งแต่น้ำขึ้นมึงมองกูไม่ได้เสียง
เออ
เดี๋ยวมาเสียงน้ำ
ได้อยู่บ่แต่ละมือเจ้าหากันดิ
โอ้ยมีเวลา ได้อยู่ได้แล้วมันมีเวลาใส่นะ
บ่
อย่าง
เลี้ยงงัวเลี้ยงควายความติ
อืม เปิดไฟอยู่กลางไฟ มันจะหลง
นี่ค่ะ อันนี้พี่น้องส่อมไปพร้อม นะคะ นี่หันมา ส่อมไปพร้อมค่ะ คุณแลห่อข้าวมากินพร้อมบ่เจ้าเดี๋ยวนี้
อืม กินแค่เดียวกันเลยมาแรง
อึดอยู่บ่ปลาเดี๋ยวนี้พ่อได้กินอยู่บ่ในฝ่าย
ไม่กินเลยนะ
บ่
ไปดู
พวกนี้มันขึ้นไปเอาไปได้แล้วถ้ามันมีแนวดึงเอาเนาะ
บ่
เวลาถ้าหาเอาเอาได้เนาะ
เออ
หากับตำแหน่งมันนะ
อันใดเอาได้ก็เอาเอาบ่ได้ก็บ่เอา
แหนงมันแซ่บ
อุ้ยพุ่นนะ กบข่อยคือกันเลยข่อยมักแหนงมาได้หาหน่อไม้ ถูบเอารถ
น้อยเสียงมันแซ่บ
ฮะเดพี่เป้ พี่เป้ ไปใส่มาทางใต้เจ้าหาเด้อบ่ ที่จริงปกติต้นนี่หัน มุทางได้
ก็จะเอาไปว่านอยู่นะ
อืม ต้นนี่หันได้กินตลอดตัวมาหัน นอนเลยแหละกูตัวเกียดอยู่
ก็ได้ปลาเอาไปว่านก็ได้
ใครมาหาก็
ได้ปลา
บ่ มาแล้วคู่ฝ่ายพอได้กินอยู่ทางเขาบ่อยากไปหมุนไก่ก็ดี
โอ้
หน่อไม้ นอแหลกๆกูตรวจกูเตียดอยู่
ว่าเป็นจะแซ่บก่อนอันนั้นเนี่ย
แม่นแน่นอน
เสียดายบ่มีไม้มาก็เอาเนาะ
มองนี่เขาเจ้ากะพากัน
ไปต่อนี่ได้อยู่บ่บัดนี้
ปล่อยควายเลี้ยงพี่น้องดอกเส้นนี่
น้ำบวกขึ้นมาแล้วบ่
ปล่อยลงนี่เลยแล้วมีควายมีงัว
ส่วนยาง
หาคนมาเลี้ยง แล้วพี่น้องพาไปหาทั้งอันคนมาเนี่ย
ส่วนยางไปก็ได้
อืม ให้เด็กพี่น้องก็ดีซ่อมไปพร้อมพี่น้องเอ้ย
งอน
ใส่คะ
ที่นี่เอียงลอยหน้ามาหาทางนี้
เอาไป
เบิ่งเนี่ยค่ะจักสิได้จักจักสิได้ จักสิได้ครบทุกอันอยู่บ่
ใส่ไปนะอุ้ยพี่นะพี่น้องมึงทุกคน
มาเด้อพี่น้องมา มาฮักช่วยกัน
มาฮักซอย
นี่ก็เจ้ามาถางมาเห็นแต่ว่า
มันจะเอาได้
ข่อยจะเห็นมีตัวอีหยังลอยมาหาข่อยบุ
มันแมนอยู่เนาะ
คุณวรนุชหรือวรหยังบ่จัก
<laughs>
อะไรแหละ
คุณวรนุช
มาพี่น้อง ข่อยข่อยสิฮักอะต้นนี่จักแม่นความพยายามข่อยจะได้สำใดเด้อพี่น้องเด้อ กับเพื่อนสาวค่ะ
นั่งนะก็
สองสาว
สองสาวสองเถ่าเลยค่ะ
สองสาวสองเถ่าค่ะ
นั่งเลยค่ะเป็นคนบุกข่อยเป็นคนซ่อม
มาพี่น้องมาเด้อมาเด้อมาเบิ่งน้ำกันจัก
อุ
ว่าสิ้เอาได้เอาหลายสันใด
ย คุณนะ
แต่ยังอันนี้เป็นดวงนะคะเด้อพี่น้อง
ใส่ค่ะนี่ ใส่
บ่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 ค่อยได้ว่ามีบัดสุกต้นเด้
ใส่ เพราะว่ามันอยากหลาแล้วเนาะ
แม่นค่ะเพราะว่า บ่อึดแต่คนมาหาค่ะอันอันนี้อันนี้ถือว่า ถือว่าเป็นดวงเด้อ เอาเลาะหามานี่ ทุกคนอ้อมผายเทื่อนึงแล้วเนาะ
<laughs> โค้งมานิดเดียว
เออ
อืม
พึ่งพึ่งพ่อนะคะเด้อเด้อพึ่งพ่อค่ะเบิ่งเด้อค่ะเด้อพี่น้องยังบ่ทันได้เบิดเด้อค่ะเด้อสันว่ามือยาวๆสันสิสาวเอาสาวเอาอยู่
ตา ค่ะ
อืมแล้วก็จะให้เพื่อนสาวสันซ่อมบัดนี้ฮะ เด้อค่ะพี่น้องเบิ่งซอยเขาเด้อ คอยถือว่าคอยโชคดีฉันจักมีอีหยังโดดน้ำตัวมันก็จะลอยมาหานี่ล่ะ
วรนุช
เพราะเราดูถือว่าล่ะไง ขอแต่ว่าจะเป็นงู เป็นตัวยังไงงูเขาก็บ่ย่านหรอกวะ อยู่ไผอยู่มันอู้คนละพี่น้องยังมีอีกเด้อทางในเห็นแต่ว่า ความสามารถข่อยน่าจะได้สำนี้
แต่ว่า เออเอาแค่นั้นแหละค่ะ
อืม
ดีค่ะพี่น้อง มึงดูคนนะอืม
พี่พี่น้อง
มึงดูคน พอดีแกงเที่ยงพี่น้องแกงเพื่อลูกหลานเฮือนในพร้อม
หลายชีวิตฝากชีวิตไป
<laughs> ได้พี่น้อง
หลายหลายชีวิตฝากชีวิตกับแกงหน่อไม้นะครับมื้อนี้
อืม ของโปรดได้พี่น้องนี่
เออ นี่เห็นบ่พี่อ้อนอยู่ทางในพุ่นน่ะ
เออมันเอาบ่ได้ก็บ่เอาพี่เป๊ะ
เออบ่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 ได้ลงไปแล้วเนาะ
ค่ะ คือแต่หักพวดพวดอยู่ค่ะ อยู่ใส่คะ
มาชม มาชมสวนของฉันมาแม่นสวน พ่อละค่ะพ่อบ้องนะ
ไป
ภาพเดียวจบนะคะเด้อ
คุณนะคะ
อืม
เบิ่งเพื่อนสาวผลงานนาง หัก
ค่ะ
เออคุณนะน้อง
พี่น้องเอ้ย
ไหนคะคุณ
เพิ่นมาแต่งมาแปลงไว้ให้ค่ะมึงว่า หนูหนูว่าสัมมาหักเอาซื่อๆอยู่ละค่ะ
เพิ่นเอามาให้
เออ เออ ค่ะ
คุณเอาบ่ได้กับคุณทึ่งๆคุณ
เออเอาค่ะเรื่องเรื่องคุณนะคะ เบิ่งหนูพุ่นนะกระโดดกระเดอยู่
อืมคุณนะ
นึกว่าบ่มีคอเกาะมาพี่น้องเอ้ยมันเสียดายได้ให้เราได้ว่าสินี่เอาไปถึง
เอาเจ็บคุณนะ คุณนะ
ปีนไปได้ได้ยัน ยันลงมาบ่ได้พี่น้องได้เถ่าแล้ว ขึ้นไปแล้วลงมาไม่ได้เฮ็ดอะไรเงี้ยสิบ่ตายแห่งดากโกนอยู่เทิงหั่นบ่ไปพี่น้องเอ้ยเขาเบิ่งก่อนเด้อ อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเขาสิพยายามเอาโซ่ให้พี่น้องเบิ่งเทื่อนึง
อย่าขึ้นไปเด้อค่ะพ่อเด้อค่ะเศร้าเด้
เด้เด้เอาตัวนี้
พ่อได้มันเอายากแค่เข้าไป
คือตายก็ย่านคนตายนะ ไอ้เป็นมาหานะไม่ตายคาตานะไม่ตาย
อืม
นะพี่น้อง คุณนะพี่น้องเอ้ยทางในคุณเอาได้มีแหงสำนี่แล้วเท่า
อืม เท่าแล้วเท่าเลยรุ่นนี้ แลกคู่กับบ่ได้ค่ะ
เออบ่มีบ่มีฮาเทศ อัน มาตายก็ยังไปเฮ็ดซีนได้พี่น้อง แต่อันนี้เห็นบ่มีหยังเกิดขึ้นกับชีวิตนี่นะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเลยพ่อสำนี่นะเอ้า
หาไปแนวกินบ้านเฮาเนาะเพื่อนเนาะ
แล้วก็บืนไปนี่แหละตาม พี่น้อง
คุณนะคะพ่อเด้อค่ะลงมาเด้อค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อเด้อค่ะเด้อ
อืม
อืม สาวประกาศ คนโก้สาวสกลนี่
<laughs> โชค ปีนต้นงิ้วปะคะ
ต้นนิ้วยังบ่ผ่านนี่ค่ะ อันนี้บาปนักนะคะเด้อ
<laughs> บ่
สาหัสค่ะรุ่น ก็บ่ได้ห้องว่าบาป บาปนี่พอทุเลาค่ะ อันนี้
น้องมาอัน มาแต่หาหน่อไม้มาซื้อกบน้ำลุงไปใส่แกงหน่อไม้พี่น้อง
ปีนได้สิลงไป
อืม
มาใกล้จะไปปีน เอาลงมาบ่ได้เขาดีซ่าเขาเรียกเรา ตายก่อน
คือเต้มาเอามึงว่านก่อน
เออ
นี่ผู้เฒ่าไปหาแล้วกัน
เขาว่าจะใครเบิดไว้คอยอีกเด้อว่าซั่นเด้อว่าซั่น
อืม
เสร็จแล้วว่ามันกูสิเขาก็ขายอยู่ว่ะ
อืม พี่น้องคนเด้ อามากันเด้เด้ไปกับเพื่อนสาวต้มแกงได้พี่น้องเพื่อเพื่อได้กินกับบ่ายพุ่นละ เด้อ ก็สิซ่อมได้บัดนี้
สมใจอยาก
อืม